ก็สวัสดีបងប្អូនគ្រប់គ្នាนะครับ ก็สวัสดีพี่น้องเพจเฟซบุ๊ก ยูทูบ ตลอด <laughs> ว่าไทยยูทูบสะเจ้าเอง ก็วันนี้ก็จะย้ายโรงสีไปไว้หลังบ้านนะครับ ก็จะเอาคูโบต้า L40 นะครับ ในการลากนะครับ ก็เตรียมไม้รองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะไปถึงจุดหมายปลายทางไหมครับ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็จะให้นายสอเบนซินนี่ประกบข้างหลังนะครับ ถ้ามัน
ถ้ามันตกแล้วก็จะได้
<laughs> ถ้ามันตกก็จัดการเอาขึ้นไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็แค่มัดไว้นะครับ นี่ใช้ไม้ยูคารองไว้นะครับ กันไม่ให้เหล็กมันสึกนะครับ โดนถนนนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้พี่มาจากบ้านไกลนี่มาช่วยสักหน่อยนะครับ ลืมเอาหม้อแบตออกนะ เมื่อกี้ชาร์จไว้ ไปเอาหม้อแบตออกก่อนนะครับ เดี๋ยว ก็จะไปไว้หลังบ้านนะครับ ก็ซ่อมสมบูรณ์ใน 90% นะครับ นี่ ไม่มีมอเตอร์ใส่นะครับ ปกติของมันนี่เป็นมอเตอร์สามแรงนะครับ ก็มอเตอร์มันก็ยกไปใช้กับปั๊มลมนะครับ พอดีซื้อปั๊มลมตัวใหญ่มาไม่มีมอเตอร์นะครับ
แล้ว คุยกับเด็กแล้ว
ครับ ก็ต้องเอาเจ้าไข่ต้มมั้งครับ ลากแทนนะครับ ตอนนี้ก็จะใส่เจ้าไข่ต้มใส่ไว้นะครับ ไปพี่น้อง ดูว่างานครั้งนี้จะสำเร็จไหม หรือจะไปไม่ถึงยังไงก็ไปชมกันนะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดยแบงค์ชาวไร่นะครับ ก็
ตะ ได้จรอยไหมนะนี่ บลองแว่นนะ เรียงสนามสนาม ลองว่าฮะสนาม กันแน่วะ ไส้กรอก ทำไมมันเอียง ชัวร์ หายใจลึกๆ นะ ไปลึกๆ สักกระดูก พากันเล่นอะไร ทางลัด
มาถึงที่จนได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นึกว่าจะเอาออกมาไม่ได้นะครับ
ทางมันก็ลำบาก
ก็ระยะทางเมื่อกี้มาก็น่าจะได้สัก100 เมตรนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนก็ได้เนาะ ดึงดับนะครับคันนี้
ระบบจอห์นเดียร์
ระบบจอห์นเดียร์นะครับ ก็มือกล้องเราก็สั่นๆหน่อยนะครับเมื่อกี้
ครั้งแรกครับ
<laughs>
เปิดซิ่งครั้งแรก
อยากพาไปซื้ออะไรเหลือเกินวันนั้นเสียดาย
เนี่ยถ้าพาไปซื้ออะไรก็
<laughs>
โอเคอยู่นะ
ก็เราจะหันฝั่งนี้ แกลบมันจะไปทิศเหนือนะครับ เขาเรียกทิศเหนือนะ ก็นึกว่าจะติดหล่มตรงเมื่อกี้นะครับ ก็มาแบบสบายๆเลยนะครับ ไม่น่าจะถึงตันมั้งครับนี่ ก็ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไฟเทคทีมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ